คลิปนี้มี 2 เรื่อง เรื่องแรกพูดถึงตัวเลข CPI เมื่อคืนนี้ออกมาได้ห่วยแตก เรื่องที่ 2 เป็นคำพูดของลุง Jerome คำแถลงที่แถลงกับ House Financial Service Committee และมีการพูดถึง Crypto ที่ทำให้ประโยคเดียวเนี่ยเขียวทั้งกระดาน นะ มาพูดถึงตัวเลข CPI ก่อน เมื่อคืน CPI ตลาดคาดการณ์ 2.9% ออก 3%เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะ CPI เรามาจาก 2.4 มา 2.6 2.7 2.9 เมื่อคืน 3%ส่วนที่ไม่รวมอาหารและพลังงาน Core CPI ตลาดคาดการณ์ 3.1 ออก 3.3 Core CPI จากเดิมที่ดูทรงๆ ดูเหมือนอาจจะเป็นขาลง รอบที่แล้ว 3.2 รอบนี้เป็นขาขึ้นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ตลาด คาดการณ์ว่า FOMC ครั้งต่อไป 19 มีนาคมเวลาสหรัฐอเมริกา 20 มีนาคมเวลาไทยเนี่ย 96%คาดว่าเฟดไม่ลดดอก คาดว่าถ้าลดดอกเนี่ย น่าจะไปลดช่วงซัมเมอร์ FOMC กันยายน เพราะอะไรทุกอย่างแพงขึ้น รถมือสอง ประกันภัย ไข่ ราคาไข่นะครับ ของเดือนมกราคมเดือนเดียวขึ้นมา 15% 1 ปีที่ผ่านมาขึ้นมา 53% รถมือสอง ประกันรถยนต์ ค่าเช่าบ้านทุกอย่างขึ้นหมด นะ เพราะนั้นตัวเลขเมื่อคืนโดยรวมเนี่ยสรุปเนื้อๆออกมาไม่ดี โชคดีที่ลุง Jerome พูดดีเมื่อคืน นะ เมื่อคืนเป็นการแถลง เท้าความนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึง การรายงาน Semi Annual Report นะรายงานนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางแบบรอบครึ่งปีของเมื่อวานเป็นกับฝั่งสว วันนี้หรือที่เมื่อคืนพูดไปเนี่ยเป็นกับสสนะเป็นรายงานฉบับเดียวกัน แต่เมื่อวานเป็นของ Senate Banking Committee เมื่อคืนเป็นของ House Financial Service Committee คณะกรรมการสภาบริการทางการเงิน นะครับ เมื่อคืนบรรยากาศเนี่ย รู้เลยว่า ลุง Jerome เซ็งๆนะบรรยากาศคือ 2 วันเนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับ Crypto นะแต่มันมีบางส่วนอย่างเมื่อวานเนี่ยพูดถึง CBDC พูดถึง Stablecoin พูดถึง อนาคตของ Crypto ในสหรัฐอเมริกา พูดถึงการ debank นะการปิดกั้นไม่ให้ธนาคารเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ Cryptocurrency ของเมื่อคืนเนี่ยมีการพูดถึงทรัมป์โทเค็นแล้วก็พูดถึงกระทรวงโดช แล้วก็มีลุง Jerome ตอบคำถามที่ ประโยคเดียวเรียกว่าเขียวทั้งกระดาน นะครับ เมื่อคืนตอน เปิดการประชุมเนี่ยสภาก็ เปิดประเด็นประมาณว่า ธนาคารกลางควรเป็นองค์กรอิสระนะ คุณไม่ควรที่จะให้ใครมา เหมือนกับกดดันคุณได้ คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะ ลุง Jerome บอกครับ แล้วก็คุณยายแม็กซินวอเตอร์วัย 86 ปี ออกมาพูดประมาณว่า คุณ Jerome คุณต้อง หนักแน่นนะ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์บีบให้คุณออกเนี่ย คุณจะออกไหมขอถามหน่อย คุณเคยพูดแล้วขอถามอีกครั้ง คุณจะออกไหมลุง Jerome บอก เออไม่ครับ แม็กซินบอกฉันไม่ได้ยินพูดอีกทีดิลุง Jerome บอก yes ไม่ออกแผนเดิม
You previously said that you would not resign if Trump asked you to do that. Do you stand by that commitment?
I have no changes to that.
I can't hear you.
Yes.
Thank you.
นะครับสักพักลุง Jerome แกก็เริ่มบทสวดลุง Jerome ธนาคารกลางมี dual mandate มี 2 กฤษฎีกา ดูแลในเรื่องของการจ้างงานที่เต็มพิกัด ดูแลในเรื่องความเสถียรราคาสินค้าและบริการ ถ้าลดดอกเร็วไปก็ไม่ดี ลดช้าไปก็ไม่ดี แต่ตอนนี้ผมไม่รีบนะ ขอดู Data ก่อน เหมือนกับที่รายงานกับสวนะครับ ทีนี้ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คือคำพูดที่ลุง Jerome ตอบกับสสฝั่งเดโมแครตคุณสตีเฟนลินช์จากรัฐแมสซาชูเซตส์นะสสบอกว่า ตอนนี้คริปโตมันค่อนข้างผันผวนนะ แล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มาทำเหรียญมีม เรื่องนี้ไม่ดีจริงๆ ความแพร่หลายของคริปโต ความหายนะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่มันจะกระทบกับระบบการเงินกับระบบธนาคาร และเป็นไปได้ไหมที่เราจะปิดกั้นไม่ให้ธนาคารเนี่ยมาได้รับผลกระทบ ลุง Jerome บอกว่าท่านครับก่อนอื่นเลย ธนาคารกลางเนี่ยจะไม่ปิดกั้นให้ธนาคารให้บริการกับลูกค้าด้านคริปโตตราบใดที่เป็นลูกค้าที่ถูกกฎหมาย และตราบใดที่เขาเข้าใจถึงความเสี่ยง
Any extra things that we can do to protect the traditional banking system?
Yes. So first, I would say there are really two things that are happening. One is banks are serving crypto customers, and we don't want to get in the way of banks serving perfectly legal customers as long as they understand the risks and that sort of thing.
นะ
We don't.
ลุง Jerome พูดคำนี้เสร็จ ตลาดเขียวทันทีนะเห็นได้ชัดว่าลุง Jerome เมื่อคืนเนี่ยเป็นการตอกย้ำคืนที่2นะคืนแรกกับสวลุง Jerome บอก เราจะไม่ปิดกั้น เดี๋ยวผมจะต้องดูตรงนี้ เมื่อคืนลุงบอกปิดกั้นไม่ได้นะครับตราบใดที่เป็นลูกค้าที่ถูกกฎหมายนะนั่นเป็นไฮไลท์ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการขิงกันระหว่างสสฝั่ง Republican กับ Democrat นะสสฝั่ง ริพับลิกันก็พูดถึงหรือขออภัยสสฝั่งเดโมแครตนะคุณแม็กซินวอเตอร์เนี่ยแกบอกว่า เนี่ยกระทรวง DOGE ตอนนี้วุ่นวายไปหมดอีลอนมัสทำทุกอย่างให้วุ่นวาย แล้วตอนนี้อีฉันเป็นห่วงความ privacy ของคนอเมริกันนะอีลอนมัสกระทรวง DOGE เข้าไปรู้ข้อมูลนู่นนั่นนี่เนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าสสฝั่ง Republican บอกเนี่ยแปลกใจมากเลยเดโมแครตเป็นห่วงเรื่อง privacy แต่เดโมแครต บังคับให้คนอเมริกันรายงานธุรกรรมที่เกิน 600 ดอลลาร์สหรัฐ ใครเนี่ยที่เป็นห่วงเรื่อง privacy ขิงกันไปขิงกันมานะแม็กซินวอเตอร์บอกว่า ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือแกไม่ได้พูดตรงๆเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์แต่แกบอกว่า มันมีเรื่องการกีดกั้นทางเพศนะกีดกั้นความแพร่หลายทางเพศไอ้ตรงเนี้ยฉันไม่ชอบเลย คุณ Jerome หน่วยงานของคุณหน่วยงานธนาคารกลางเนี่ย เข้าใจใช่ไหมว่าคุณจะต้องรับคนโดยที่ไม่ดูในเรื่องของสีผิวในเรื่องของเพศ คุณต้องรับคนด้วยความสามารถ ลุง Jerome บอกครับ นะคุณป้าบอกรู้ไหมมันเป็นกฎหมาย รู้บ้างไหม ลุง Jerome บอก เออรู้ครับ section 432 หรือ 342 คือลุง Jerome เนี่ย แกเป็น นักกฎหมายก่อนเป็นประธานธนาคารกลางนะงานแรกของลุง Jerome คืออาชีพนักกฎหมาย คุณป้าบอกรู้ไหมเป็นกฎหมายลุง Jerome บอกเออรู้ครับ รู้มาตราด้วยครับ
With the Dodd-Frank reforms. It's in law. Is that your understanding?
Well, yes, Section 342 of Dodd-Frank, which is the OMWI section, is the law.
นะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าที่เหลือน้ำน้ำนะคนในสภาที่ ออกมาถามคำถามลุง Jerome เกี่ยวกับคริปโตเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มีความรู้เรื่องคริปโต ลุง Jerome เมื่อคืนเนี่ย ผมว่า แกเป็น คนอันดับต้นๆในสภาที่มีความรู้เรื่องคริปโต นะครับ ที่เหลือ แม้กระทั่งในเรื่องนโยบายของเฟดเนี่ยแน่นอนลุง Jerome มีความรู้มากที่สุด ที่เหลือก็จะเป็นการถามเพื่อตรวจสอบการทำงานนู่นนั่นนี่น้ำน้ำนะ ลุง Jerome เข้าใจดีว่า กับฝั่งสสเนี่ยถามแรงแต่ว่า ต่อไปก็ไม่ได้อะไรนะสำคัญสุดคือเมื่อวานฝั่งสวเพราะอะไรสววาระ6ปีสสวาระแค่2ปี เดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่มาถึงก็โจมตีโจมตีโจมตีนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะสรุปอีกครั้ง เมื่อคืน CPI ออกมาไม่ดี แต่คำพูดลุง Jerome ที่แถลงกับ House Financial Service Committee เนี่ย ถือเป็นคำพูดที่ตอกย้ำ ความเป็นสายเลือดบล็อกเชนของลุง Jerome เพื่อนๆที่ดูการให้สัมภาษณ์เมื่อคืน การแถลงเมื่อคืน คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bánh cống Sóc Trăng.
Ngon á.
À, bánh cống Sóc Trăng.
Ngon á.